ระวังรถข้างหลังด้วยนะครับระวังรถด้วย ข้ามมาเลยครับข้ามมาเลยครับข้ามมาเลยข้ามมาเลยครับ
ที่ของขวาไม่มีก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับมีเก้าอี้นั่งนี้ก็มีนะครับเก้าอี้ที่เป็นสีแดงๆเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ใจในวันนี้นะครับที่ได้มาร่วมกันถวายเทียนเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษานะครับวัดคู้สนามจันทร์เป็นวัดที่สร้างขึ้นมีประวัติความเป็นมา
จังหวัดนครพนมนะครับวันนี้เดินทางมานะครับมาร่วมกับเรา นะครับขอเรียนเชิญด้านหน้านะครับ ตัวแทนจากจังหวัดนครพนมนะครับ
พระรัตนตรัยมาไกล
เดินทางนะครับ เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเราจะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วนะครับ
ขยับมาทางนี้นิดนึง ขยับมาทางนี้นิดนึงปิดไม่ถูกครับปิดไม่ถูกปิดไม่ถูก
ปัจจัยเราเรียบร้อยหรือยังเอ่ยตอนนี้กำลังจุดธูปเทียนแล้วนะครับให้ทุกท่านนะครับพนมมือนะครับ พนมมือนะครับ
ยกยกเทียนลงมาให้จุดเลยได้ไหม ไม่รู้ปิดไม่ถูกเหมือนกันว่าตัวไหน <laughs> อ่ายกลงมาข้างล่างให้จุดให้จุดที่นี่เลยให้จุดที่นี่เลยเนี่ยจุดที่เทียนเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าปลาขึ้นรถไม่รู้กลิ่นจะเป็นยังไง เราปิดพัดลมไม่ได้
เอาทูบยกชักชักทูบมาให้เขาจุดเลยครับ
เออลองดูเสาด้วยลองกดลองกดสวิตช์ดู
ชักทูบมาให้เขาจุดเลยถือว่าจุดแล้วเอาชักทูบมาให้เขาจุดเลยครับชักมาจากกระถางเลยครับ อ่าชักมาจากกระถางเลยให้โยมจุดเลย เอาอะไรครับอะไรครับจุดเทียนจุดจุดจุดทูบเลย ปิดไม่ถูกครับ เจ้าที่ไม่อยู่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหน
สวิตช์มันอยู่ตรงไหนหมดล่ะ สวิตช์ไม่มีเลยเหรอ
ครับก็ท่านประธานได้จุดธูปเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเชิญสาธุชนนะครับกราบพระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ต่อไปถวายเทียนจำพรรษานะครับ ยักเขพันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังพันเต เอตัง ปะทีปะยุคัง สัปปริวาลัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชานัตถายะ อิมัสสมิงอโปสถาคาเล นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อะยัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปะทีปะยุคัสสะ ทานัสสะ อะนิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยะชนานัง ทีฆลตัง หิตายะ สุขายะ สังวตะตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เทียนจำพรรษาคู่นี้ พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ และขออานิสงส์ จากการถวาย เทียนจำพรรษาคู่นี้ พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ
ตัวแทนเลยครับตัวแทนที่จะ
เอ่อมาทางไหนดี ทางฟ้างๆอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับอ่าเราจะทำการถวายเทียนจำนำพรรษาต้นแรกนะครับเดี๋ยวเราให้สัญญานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราให้สัญญานะครับแล้วก็ถวายพร้อมกันนะครับแล้วก็สาธุด้วยกันทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามานะครับก็ขอให้สาธุด้วยกันนะครับนับหนึ่งสองสามสาธุ อ่าต้นที่หนึ่งครับอ่าใครมามาช่วยท่านอาจารย์หน่อย เอาวัดที่ต้นที่สองนะครับหนึ่งสองสามสาธุ อ่ะอ่ะต่อไปนะครับไอ้ธูปเทียนมามาตรงนี้พร้อมๆกันเลยครับอ่ะทีเดียวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมๆกันนะครับเอายกมาหลายๆอันเลยแล้วทีเดียวเลย อ่ะเอาวางบนบนนั้นแล้วก็ต่อๆกันนะครับวางไปเลยครับข้างบนแล้วก็ต่อๆจับชนกันเลย นะครับอ้าวถวายต่อนะครับธูปเทียนเล็กนะครับอ้าวนับหนึ่งสองสามสาธุอ่านะครับ ต่อไปนะครับเป็นปัจจัยนะครับเอามาด้านหน้าเลยครับ อายอดปัจจัยนะครับ เอาเอาเอาร่วมกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจับร่วมกันนะครับจับร่วมกันหลายๆท่านนะครับอ่าทุกคนนะครับตั้งใจนะครับเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของพวกเราทุกคนนะครับในการถวายในครั้งนี้นะครับเพราะนั้นให้เราตั้งใจนะครับนับหนึ่งสองสามแล้วก็ถวายสาธุพร้อมๆกันนะครับขออานิสงส์ให้ได้กับทุกๆคนนะครับ นับหนึ่งสองสามสาธุ นะครับยอด สามหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ เอ่อ อ่าเดี๋ยวถวายที่นอนต่อนะครับถวายที่นอน อ่าถวายที่นอน อ่านิมนต์อ่าพระอาจารย์มาเถิบมาจับตรงนี้แล้วเราพวกช่วยกันจับตรงนี้จับจับจับต่อต่อเฉยๆจับต่อต่อเฉยๆนะครับจับต่อต่อเดี๋ยว จับต่อต่อกันไปนะครับ ได้ถวายทุกคนนะครับจับต่อต่อกันไปนะครับเดี๋ยวครับไมค์ผมครับ <laughs> เดี๋ยวครับไมค์ผมครับขอไมค์ผมออกหน่อย อ่านะครับ ตั้งใจด้วยกันนะครับถวายที่นอนต่อไปนะครับอ้าวนับหนึ่งสองสามสาธุ สุดยอดครับสุดยอดจริงๆครับตบมือหน่อยครับมา แจ๋วจริงๆ อ่าเดี๋ยววัดต่อไปเราไปวัดสวนหลวงนะครับเราเหลืออีกสองวัดนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกท่านกราบพระพร้อมกันก่อนนะครับ
อากราบพระพร้อมกันนะครับ อรหังสัมมากันก่อนนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โอกาสนี้อาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทุกๆท่านที่ได้มาร่วมกันทำบุญถวายเทียนในวันนี้ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รับอานิสงส์ตามที่องค์พระศาสดาได้บัญญัติก็คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมและได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ